หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ทางวิปัสสนากรรมฐานที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากบรรพชิตและคฤหัสถ์ในทุกภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยจะครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นบุคคลสำคัญด้านวัฒนธรรมต่อองค์การยูเนสโก องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ปรากฏว่าในการประชุมสมัยสามัญของยูเนสโกครั้งที่ สี่สิบ ได้ประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นพระสงฆ์รูปที่ สาม ของประเทศไทยนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโกได้ประกาศยกย่องสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นับเป็นพระอริยสงฆ์รูปแรกของประเทศไทยที่ได้รับการถวายเกียรตินี้ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้ปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนพระศาสดาอย่างเคร่งครัดและยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรปฏิปทางดงามจนได้รับการยกย่องจากผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าเป็นพระผู้เลิศทางธุดงควัตรท่านวางแนวทางในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าให้แก่สมณประชาชนอย่างกว้างขวาง จนมีพระสงฆ์และฆราวาสเป็นลูกศิษย์จำนวนมากแนวคำสอนของท่านเป็นที่รู้จักกันดีในนามว่าคำสอนพระป่าสายพระอาจารย์มั่นหลังจากท่านมรณภาพลงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ยังคงมีพระสงฆ์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านสืบต่อแนวปฏิปทาธรรมปฏิบัติของท่านสืบมาโดยลูกศิษย์เรียกว่าพระกรรมฐานสายวัดป่าหรือพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านได้รับยกย่องจากผู้ศรัทธาให้เป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่าหรือพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่าสืบมาจนปัจจุบัน ประวัติชาติกำเนิดพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเดิมมีชื่อว่ามั่นแก่นแก้วเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ตรงกับวันพฤหัสบดีแรมสี่ค่ำเดือนยี่ ปีมะเสง ณ บ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอโขงเจียม ปัจจุบันคืออำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายคำด้วงแก่นแก้ว และมารดาชื่อนางจันแก่นแก้ว เมื่อท่านอายุได้ สิบห้า ปีได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรณวัดบ้านคำบง เมื่อบวชได้สองปีบิดาขอร้องให้ลาสิกขาเพื่อช่วยการงานทางบ้าน จิตท่านยังหวนคิดถึงร่มผ้ากาสาวพัสอยู่หนึ่งนิด เพราะติดใจในคำสั่งของยายว่าเจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายากนัก ต่อมาหลวงปู่เสากันตสีโลได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่บ้านคำบง พระอาจารย์มั่นในขณะเป็นฆราวาสจึงเข้าถวายการรับใช้และมีจิตศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่เสา ต่อมาได้ถวายตัวเป็นศิษย์ติดตามเดินทางเข้าเมืองอุบลราชธานี เมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบสาม ปีได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดเลียบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยมีพระอริยกวีอ่อนธรรมรักขิโต เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีธาชยเสโน เป็นพระกรรมวาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณสุยยานสโย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับขนานนามเป็นภาษามคธว่าภูริทัตโต แปลว่าผู้ให้ปัญญา ภายหลังท่านสงสัยในผู้บวชให้และผ้าสังฆาติ หลังจากนั้นเกือบปีพระครูวิจิตรธรรมพานีจันทร์สิริจันโท จึงให้ท่านทำทันหีกรรมที่แพกลางแม่น้ำมูล โดยพระอาจารย์ม้าวเทวธรรมมี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิจิตรธรรมพานีจันทร์สิริจันโท และพระครูวิเวกพุทธกิจเสากันตสีโล เป็นคู่กรรมวาจารย์ ชีวิตสมณะ การแสวงหาธรรมและปฏิบัติธรรม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ศึกษาธรรมปฏิบัติณวัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี และได้ออกจาริกเดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่เสากันตสีโล ไปตามลำแม่น้ำโขงทั้งฝั่งประเทศไทยและประเทศลาว ซึ่งหลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่หนูทิตปัญโย ต่อมาก็คือพระปัญญาพิสารเถรหนูทิตปัญโย และพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ธุดงค์วิเวกไปพำนักจำพรรษา ณ พระธาตุพนม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งพระธาตุพนมในสมัยก่อน ประชาชนไม่รู้ถึงความสำคัญ จึงไม่มีใครสนใจเท่าใดนัก เมื่อคณะของท่านมาพำนักจำพรรษา จึงได้บอกให้ชาวบ้านญาติโยมทราบว่า พระธาตุพนมองค์นี้เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นพระธาตุที่บรรจุอธิธาตุของพระพุทธเจ้า เมื่อชาวบ้านได้รู้เช่นนั้นแล้ว ก็พากันบังเกิดปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงช่วยกันทำความสะอาดบริเวณพระธาตุพนม ครั้นถึงวันเพ็ญเดือนสามก็พาญาติโยมทั้งหลายทำบุญ จนเป็นประเพณีสืบต่อกันมาและการต่อมา จึงได้มีการบูรณะขึ้นกลายเป็นปูชนียวัตถุที่สำคัญของภาคอีสานและประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันคือวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ต่อมาพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ธุดงค์วิเวกไปตามสถานที่ต่างๆในเขตจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร จังหวัดเลย และธุดงค์ไปยังประเทศพม่า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ออกธุดงค์วิเวกเพียงลำพังองค์เดียว ได้ไปพำนักปักหลักบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำสาริกา จังหวัดนครนายก ณ ถ้ำสาริกาแห่งนี้ ท่านได้รู้ได้เห็นธรรมอันอัศจรรย์ และได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆ หลายประการ ขณะที่พักที่ถ้ำสาริกาแห่งนี้ ในระยะเดือนแรกๆท่านรู้สึกปกติดีจิตใจสงบ ไม่มีอะไรพลุกพล่านพอดีคืนต่อต่อมาท่านรู้สึกว่าโรคเจ็บท้องที่เคยเป็นประจำชักกำเริบและมีอาการรุนแรงขึ้นตามลำดับ แต่ด้วยอาศัยด้วยเหตุว่าท่านได้บำเพ็ญบารมีกำลังใจในการปฏิบัติที่สั่งสมไว้มาก ในพระบวรพุทธศาสนา ท่านจึงตัดสินใจออกไปนั่งสมาธิพิจารณาธรรม แยกธาตุขันธ์ เจริญอสุภกรรมฐาน จนกระทั่งจิตเกิดความอัศจรรย์ สามวันสามคืนพอจิตของท่านอิ่มตัวจากการประพฤติปฏิบัติ ได้เกิดนิมิตลูกสุนัขปรีเข้าไปดูดนมแม่สุนัข ท่านจึงได้เกิดความสงสัยว่าในการพิจารณาขั้นนี้ที่จิตรวมในการพิจารณาแล้ว ไม่น่าจะมีนิมิตแล้ว เพราะนิมิตจะเกิดจากการปฏิบัติสมาธิที่ยังไม่เป็นวสี ยังไม่ชำนิชำนาญ เมื่อท่านเกิดความสงสัย จึงได้พิจารณาจนได้ความว่าลูกสุนัขที่ได้กระทำการดูดนมแม่ หาใช่ใครที่ไหน แต่เป็นตัวท่านเองที่เสวยอัตภาพมาตลอดห้าร้อยชาตินั้นเองจึงได้เกิดความสลดสังเวชใจจึงนำสิ่งที่ได้พบได้เห็นมาพิจารณาธรรมในข้อที่ว่ากายะทุกขังอริยสัจจังคือว่าพิจารณาว่ากายเป็นทุกข์ไม่ทำให้เกิดความสุขให้เราแต่ต่อมาท่านเกิดความรู้สึกกังวลจึงใช้ญาณตรวจดูเกิดพบว่าท่านเคยปรารถนาพุทธภูมิปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า จึงค้นลงไปอีกว่าปรารถนาตอนไหนพอเห็นว่าปรารถนาเมื่อสมัยพระศาสนาของพระโคตมพุทธเจ้าจึงเห็นว่าเป็นการเนิ่นช้าท่านเล่าอีกว่าถอนความปรารถนานั้นมุ่งมั่นความพ้นทุกข์ในปัจจุบันชาติจากนั้นเกิดเหตุในนิมิตว่ามียักษ์ตนหนึ่งจะเข้ามาทำร้ายแต่ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ยักษ์ได้ยอมแพ้และได้เนรมิตกายกลับเป็นเทพบุตรกล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในกาลเวลาต่อมาจิตท่านจึงรวมเห็นโลกทั้งโลกราบเรียบเตียนโล่งเสมอด้วยลักษณะทั้งสิ้นภายในจิต ต่อมาเมื่อออกจากถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายกแล้วพระอาจารย์มั่นได้ธุดงค์ไปพำนักบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำสิงโตเขาพระงามจังหวัดลพบุรีอยู่ระยะหนึ่งแล้วพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโทได้นิมนต์ให้ไปจำพรรษาในกรุงเทพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้การอบรมด้านวิปัสสนากรรมฐานให้แก่พระสงฆ์สามเณรและฆราวาสณวัดปทุมวนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้กลับไปจังหวัดอุบลราชธานีและพักจำพรรษาที่วัดบุรพารามอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากออกพรรษาแล้วท่านได้ออกธุดงค์เพื่อไปติดตามหลวงปู่เสากันตสีโลซึ่งขณะนั้นจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำภูผากูดอำเภอคำชะอีจังหวัดนครพนมในขณะนั้นปัจจุบันคือจังหวัดมุกดาหารซึ่งพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตตั้งใจจะอยู่จำพรรษากับหลวงปู่เสากันตสีโลที่ถ้ำภูผากูดแห่งนี้เพื่อสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนอุบายแก้ไขจิตภาวนาซึ่งกันและกัน หลวงปู่เสากันตสีโลได้พิจารณาถึงอริยสัจและตัดเสียซึ่งความสงสัยได้อย่างเด็ดขาดจนรู้แจ้งเห็นจริงซึ่งธรรมอันสูงสุดณถ้ำภูผากูดแห่งนี้และต่อมาพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตจึงได้ออกธุดงค์วิเวกไปพำนักตามสถานที่ต่างๆในเขตจังหวัดเลยจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งการวิเวกในครั้งนี้ได้เริ่มเทศนาอบรมธรรมปฏิบัติจิตภาวนาให้แก่พระภิกษุสามเณรและฆราวาสญาติโยมจนมีคณะศิษย์ติดตามมากมาย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทได้แต่งตั้งให้พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ขณะนั้นท่านจำใจรับตำแหน่งเพราะเห็นแก่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโทซึ่งกำลังอาพาธท่านจึงได้เดินทางสู่ภาคเหนือและจำพรรษาที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารต่อมาได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระครูวินัยธรและพระอุปัชฌาย์ซึ่งท่านได้เป็นพระอุปัชฌาย์ให้พระอาจารย์เกตวรรณโกเพียงรูปเดียวเท่านั้นเมื่ออยู่จำพรรษาได้เพียงหนึ่งพรรษาท่านก็ได้ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเป็นเจ้าอาวาสต่อไปโดยพิจารณาว่าสกการโรปุริสังหันติลาภสักการะฆ่าบุรุษให้ตายเพราะมัวเมาในลาภยศแล้วการปฏิบัติต่างๆก็ค่อยๆจมลงจมลงทุกที ในที่สุดก็เกิดการฆาตกรรมตัวเองคือเอาแต่สบายไม่มีการบำเพ็ญกรรมฐานให้ยิ่งขึ้นมีแต่จะหาชื่อเสียงอยากให้มีคนนับถือมากยิ่งขึ้นโดยวิธีการต่างๆนี่คือฆาตกรรมตัวเองเมื่อออกพรรษาท่านจึงได้สละสมณศักดิ์และตำแหน่งเจ้าอาวาสและพระอุปัชฌาย์แล้วหนีธุดงค์วิเวกตามป่าเขาในภาคเหนือเป็นเวลานานถึงสิบสองปีอาศัยอยู่ในเขตอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่ริมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอแม่สายอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายและสงเคราะห์อดีตคู่บำเพ็ญบุญในอดีตชาติของท่านชื่อแม่บุญปันที่บ้านแม่ก่อยตำบลกลางเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันวัดป่าแม่ก่อยชื่อวัดป่าพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้บรรลุธรรมอันสูงสุดณถ้ำดอกคำตำบลน้ำแพร่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นท่านได้ธุดงค์ไปยังดอยนาโมใกล้ดอยแม่ปังท่านได้พูดกับลูกศิษย์คือหลวงปู่ขาวอนาลโยว่าผมหมดงานที่จะทำแล้วก็อยู่สานกระบุงตะกร้าพอช่วยเหลือพวกท่านและลูกศิษย์ลูกหาได้บ้างเท่านั้นในการต่อมาท่านได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้บรรลุธรรมสูงสุดเป็นจำนวนมากจนได้รับขนานนามว่าพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระธรรมเจดีย์จุมพันธุโลเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรได้นิมนต์ท่านให้กลับไปสั่งสอนลูกศิษย์ทางภาคอีสานหลวงปู่มั่นจึงเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่เข้ากรุงเทพโดยรถไฟมาพำนักที่วัดบรมนิวาสได้สนทนาธรรมกับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโสแล้วจึงเดินธุดงค์ไปยังจังหวัดนครราชสีมามาพำนักที่วัดป่าสารวันซึ่งในขณะนั้นพระอาจารย์สิงห์คันตยาคโมเป็นเจ้าอาวาสแล้วจึงไปจำพรรษาที่วัดป่าโนนนิเวศจังหวัดอุดรธานีตามคำนิมนต์ขอท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จุมพันธุโล ต่อมาท่านจึงเดินทางไปพำนักในเขตจังหวัดสกลนครและในช่วงปัจฉิมวัยท่านได้ไปจำพรรษาณวัดป่าบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครหรือวัดป่าภูริทัตธิราวาสในปัจจุบันพอลงหลักปักฐานที่วัดป่าหนองผือนาในเรียบร้อยแล้วท่านได้ทุ่มเทสอนอุบายธรรมเพื่อการหลุดพ้นให้รู้แจ้งเห็นจริงตามอริยสัจแก่ลูกศิษย์คณะสงฆ์และฆราวาสญาติโยมทั้งหลายโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยตราบจนวาระสุดท้าย หลวงปู่มั่นเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระกรรมฐานแห่งยุคตำนานชีวิตของท่านถูกกล่าวขานกันไม่รู้จบเป็นที่ประจักษ์แก่ศิษย์ผู้ใกล้ชิดถึงญาณความรู้ของหลวงปู่มั่นกว้างขวางแม่นยำทุกด้านหาผู้เสมอเหมือนได้ยากยิ่งท่านสำเร็จปฏิสัมภิทานุศาสตร์สี่อย่างคือ หนึ่ง อัตถปฏิสัมภิทาแตกฉานในอรรถ สอง ธรรมปฏิสัมภิทาแตกฉานในธรรม สาม นิรุตติปฏิสัมภิทาแตกฉานในภาษา สี่ ปฏิภาณปฏิสัมภิทาแตกฉานในปฏิภาณ โดยปฏิปทาที่ท่านยึดมั่นมาตลอดชีวิตนั้นคือธุดงค์ซึ่งธุดงควัตรข้อสำคัญที่ท่านสามารถยึดมั่นมาตลอดจนวาระสุดท้ายของชีวิตมีเจ็ดประการคือ หนึ่ง ปังสุกุลิกังคธุดงค์ถือนุ่งห่มผ้าบังสุกุล สอง ปิณฑปาตกังคธุดงค์ถือภิกขาจารวัตรเที่ยวบิณฑบาตมาฉันเป็นนิจ สาม เอกปฏิกังคธุดงค์ถือฉันในบาตรใช้ภาชนะใบเดียวเป็นนิจ สี่ เอกาสนิกังคธุดงค์ถือฉันหนเดียวเป็นนิจ ห้า ครูปชาภัตกังคธุดงค์ถือลงมือฉันแล้วไม่ยอมรับเพิ่มหก เตจีวริตังคธุดงค์ถือใช้ผ้าไตรจีวรสามผืน เจ็ด อารัญญิกังคะถือละเว้นการอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้าน หลวงปู่มั่นละสังขารเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ห้าสิบหก พรรษา ณ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ซึ่งต่อมาอัฐิของท่านได้แปรสภาพกลายเป็นพระธาตุ ในหลายที่ได้มีการแจกตามจังหวัดต่างๆ ที่ได้ส่งตัวแทนมารับ วาระนิพพาน ณ วัดป่าสุทธาวาส หลังจากที่ท่านพักอาพาธที่วัดป่าบ้านกลางโนนผู้ สิบเอ็ด วันแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ได้อาราธนาองค์หลวงปู่มั่น นอนในเปลพยาบาลแล้วนำท่านขึ้นรถเพื่อมาพักณวัดป่าสุทธาวาส ออกเดินทางแต่เช้าถึงวัดป่าสุทธาวาสประมาณเกือบ สิบสองนาฬิกา จากบันทึกของหลวงตาทองคำจารุวรรณโน ผู้อุปถากองค์หลวงปู่มั่นในช่วงอาพาธได้บันทึกเหตุการณ์ในช่วงที่องค์ท่านมรณภาพไว้ในหนังสือบันทึกวันวานไว้ดังนี้ จากพนานิคมถึงวัดป่าสุทธาวาสสกลนครเกือบ สิบสองนาฬิกา เพราะทางหินลูกรังกลัวจะกระเทือนมาก ท่านก็หลับมาตลอด นำท่านขึ้นกุฏิ ศิษย์ผู้ใกล้ชิดก็มีผู้เล่า ท่านวันท่านล่า ผู้จัดที่นอนให้ท่านได้ผินศีรษะไปทางทิศใต้ ปกติเวลานอนท่านจะผินศีรษะไปทางทิศตะวันออกด้วยความพะว้าพะวัง จึงพากันลืมคิดที่จะเปลี่ยนทิศทางศีรษะของท่าน เวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาเศษท่านรู้สึกตัวตื่นขึ้นจากหลับแล้วพูดออกเสียงได้แต่อือๆแล้วก็โบกมือเป็นสัญญาณแต่ไม่มีใครทราบว่าท่านประสงค์สิ่งใด มีสามเณรรูปหนึ่งอยู่ที่นั่น เห็นท่าอาการไม่ดี จึงให้สามเณรอีกรูปไปนิมนต์พระเถระทุกรูปมีเจ้าคุณจูม พระอาจารย์เทศ พระอาจารย์ฟั่นเป็นต้น มากันเต็มกุฏิเท่าที่สังเกตดูท่านใกล้จะละสังขารแล้ว แต่อยากจะผินศีรษะไปทางทิศตะวันออก ท่านพลิกตัวไปได้เล็กน้อยท่านล่าพระอาจารย์ล่าเขมปัตโต คงเข้าใจเลยเอาหมอนค่อยๆผลักท่านไป ผู้เล่าประคองหมอนที่ท่านหนุนแต่ท่านรู้สึกเหนื่อยมาก จะเป็นการรบกวนท่านก็เลยหยุด ท่านก็เห็นจะหมดเรี่ยวแรงขยับต่อไปไม่ได้แล้ว ก็สงบนิ่ง ยังมีลมหายใจอยู่แต่ต้องเงี่ยหูฟัง ท่านวันได้คลำชีพจรที่เท้า ชีพจรของท่านเต้นเร็วชนิดรัวเลย รัวจนสุดขีดแล้วก็ดับไปเฉยๆด้วยอาการอันสงบ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านกล่าวสอนว่า ความไม่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแน่นอนความยิ่งใหญ่คือความไม่ยั่งยืน ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทาน ศีล เมตตา และกตัญญู ชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้น